สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็อยู่ในช่วงอีหวึ่งลองเฮ็ดค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำเสื้อมัดย้อมกันนะคะ จะมีเพื่อนนะมาสอนทำเสื้อมัดย้อมกันค่ะ ขอเชิญเลยค่ะ คุณเมเม่ค่ะจากร้าน SAY_SHIRT
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราเริ่มผสมสีกันก่อนแล้วกันเนาะ ผสมสีนะคะ เราก็จะมีน้ำ มีสี มีเกลือ3อย่าง ปริมาณของพวกนี้ดูได้จากหลังซองที่เขาเขียนบอกไว้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มจากน้ำประมาณอันนี้ประมาณ 250 มิลลิลิตร แล้วก็ผสมเกลือ เกลือเนี่ยจะช่วยทำให้สีติดผ้าได้ดียิ่งขึ้น
ใส่เลยนะ
โอเค ใส่เลยกะกะเอา ก็ประมาณ 10 กรัมนะคะ เกลือ
คนนะ
นี่เราใช้น้ำอุ่นนะคะ ไม่ต้องถึงกับร้อนก็ได้ น้ำจากเครื่องทำน้ำอุ่นทั่วไปได้เลย
อันนี้ก็คือสีส้มนั่นเอ
สีเหลือง
ง เอาเหลือง <laughs> เหลือง
พาม
พามพามใส่เท่าไหร่จ๊ะ
ใส่ประมาณ 15 กรัมค่ะ ถ้าต้องการเข้มมากก็ใส่มาก ต้องการเข้มน้อยก็คือใส่น้อย ก็กะว่าถ้ามันไม่มีแบบสีเป็นก้อนๆเป็นผงแล้วก็ผสมน้ำลงไป
ตามเลยนะ
ใช่
เหมือนน้ำส้มเลย
อ้าวกิน เนี่ยดูว่าถ้ามันไม่มีแบบสีเป็นก้อนๆเป็นผงๆอะไรเงี้ย ก็ใช้ได้ ผสมสีเสร็จแล้ว วันนี้เราทำ2สีนะคะ เป็นสีส้มกับสีเหลือง ก็เริ่มจากเสื้อ เสื้อควรจะเป็นผ้าคอตตอน จะทำผ้ามัดย้อมได้ดีกว่า โอเค เอาเสื้อไปซักให้สะอาดก่อน เราต้องทำให้เสื้อหมาดๆก่อนนะคะ สีถึงจะติดได้ดี ถ้าเสื้อไม่เปียกน้ำเลย เสื้อแห้งๆ สีมันก็จะลอยอยู่บนผ้า มันก็จะไม่ติดออกมากลายเป็นกระโปรง โอเค
สบายสบาย วางเลยนะ
วางเลย วันนี้ลายที่จะทำก็คือลายก้นหอยนี่คือเป็นแบบ น่าจะเป็นเบสิกที่สุดแล้วของผ้ามัดย้อมนะคะ ก็เริ่มจากการหมุนก้นหอยเลือกเลยว่าเราอยากให้ลายมันขดอยู่ตรงไหน ซ้ายขวากลางบนล่างได้หมด แล้วแต่ที่เราสะดวก
เอาละนะ
ใช่ ใช้มือใช้ตะเกียบหรือว่าใช้ส้อมแบบนี้ก็จะง่ายขึ้นค่ะ
อันนี้หอยอะไร
หอยลาย
ถ้าเราอยากได้ลายก้นหอยสวยๆนะคะ เวลาที่เราหมุนส้อมเราก็ต้องจับจีบตามรอยส้อมไปด้วยนะ ค่อยๆหมุนไปนะคะ
ออกเลยนะ
มันเป็นศิลปะแบบ abstract เอามาตรงข้ามกัน แล้วก็เอายางรัดไว้นะคะ ยางเนี่ยรัดเพื่อให้มันอยู่ทรง แล้วก็เพื่อที่เราจะแบ่งสีได้ง่ายด้วย ถ้าเราไม่มียาง เราก็เทสีไม่ถูก
หรืออย่างถ้าเราไม่มียางเราก็ต้องอาย
หาผ้า ไม่งั้นสีมันก็จะไม่เท่ากัน ถ้าผ้ามัน
ต้องตรงก้นหอยพอดี
ไม่เท่ากัน ใช่ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มลงสีกันใส่ถุงมือก่อน
ใส่ถุงมือเอาวาง
ใช่ เพราะสีติดมือจ้า
เราจะเริ่มทำกันเลยนะเลยเริ่มจากสีส้มก่อนจ้า
ไป ควรจะเริ่มจากสีเข้มก่อน
อ๋อ
ใช่ เพราะถ้าทำสีอ่อนแล้วแบบสีเข้มลงไปทับ มันก็อาจจะทับสีอ่อนไปหมดเลยอะไรเงี้ย
เทคนิค
เคยทำไหมวันเนี้ย
เป็นแบบนี้นี่เองอ่ะเปิดไม่ออกจ้ะ
เฮ้
นี่แกล้งเราเลยอะไรนะ
ย
ราดเลยนะจ๊ะ และนี่นะคะเราก็ได้เสื้อกันแล้วนะ เราต้องพักไว้อย่างน้อยนะ1ชั่วโมงค่ะ ต่อไปเราก็จะไปล้างสีกัน สีเข้มมากเลย
ไม่เอามาด้วยแยกไปหน่อยก็ได้
แกะยัง
ได้
แกะเลยนะ ชุบ
ว้ายเธอไม่มียางแล้ว
นี่ โอ้โห ก้นหอย
โอ้โหเสียบมากเลย
<laughs> โอ้โห เฟี้ยวมาก
ให้เพื่อนๆล้างประมาณ 3-4 น้ำนะคะ ล้างจนกว่าสีออกหมดนะคะ ให้เป็นน้ำใสๆนะ แล้วค่อยซักด้วยผงซักฟอกค่ะ สีจะได้ไม่ตกนะ
และนี่ก็คือผลงานของเรานั่นเองที่ทำวันนี้นะคะ นี่เป็นไงลายก้นหอย สีสันสดใสแสบตา นี่วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนนะคะ เมเม่จากร้าน SAY_SHIrt นั่นเอง
ใช่แล้วนี่นะคะฝากร้านของเราด้วยนะคะ SAY_SHIRT IG พิมพ์ตามนี้ได้เลยนะคะ say_shirt ค่ะ เข้าไปเลือกลายเลือกสีกันได้เลยนะคะ ตาม IG ตรงนี้เลย ขอบคุณมากเลยค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยจ้า
อืม เอามาตากไว้ใช่ไหม
ใช่จ้ะ
ทำไมไปไกลจัง
ไปไหน
ไปตาก
กะกะ
อืม
เป็นอันเสร็จสิ้น
ปิดฝาค่ะ
ย้อย
จริงๆใช้พวกขวดน้ำแบบ